สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเรากลุ่มเด็กเรียนออนไลน์นะครับ จะมานำเสนอเรื่องตัวกลางของแสงในวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะครับ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ 1. เด็กชายธนกรสงแทนเลขที่ 4 2. เด็กชายอาชิระรัตนวันเลขที่ 7 3. เด็กชายวิมายเพชรครามเลขที่ 9 4. เด็กชายทันพิสิทธิ์ลอยวิสุทธิ์เลขที่ 10 5. เด็กหญิงชื่นใจจันทระเลขที่ 16 6. เด็กหญิงวลิศลาแสงสีดำเลขที่ 24 เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ดีใจในยุคโควิด โรงเรียนปิดได้เล่นฟรีไฟร์ ดีใจในยุคโควิด โรงเรียนปิดได้เล่นฟรีไฟร์
ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ครูสอนออนไลน์ระบายใจบายใจ ครูสอนออนไลน์ระบายใจบายใจ
ยามว่างเราเล่นติ๊กต็อก แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ ใบงานให้แม่ทำให้ ใบงานให้แม่ทำให้ เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง
วันๆ กับโทรศัพท์ ตื่นปุ๊บจับตีป้อมนักเลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เต้นเยงเยงลงในติ๊กต็อก เต้นเยงเยงลงในติ๊กต็อก
เรียนไปแล้วก็ไม่รู้เรื่อง ใบงานก็เปลืองเอามาให้ลอง ปลายภาคแล้วค่อยสอบตก ปลายภาคแล้วค่อยสอบตก ก็ทำหน้าชักถอกเล่าไปชอกครู ก็ทำหน้าชักถอกเล่าไปชอกครู
การเล่นหนังตะลุง ใช้หลักการที่ให้แสงผ่านตัวกลางทำให้เกิดเงา ส่วนวัตถุทึบแสงที่ไม่ยอมให้แสงผ่าน จะทำให้เกิดเงามืดบนฉากหลังของวัตถุ บางส่วนของแผ่นหนังตะลุงจะมีตัวกลางโปร่งแสงและตัวกลางโปร่งใสครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเงา 1. เวลาไฟดับเราสามารถเล่นเงาแทนการเล่นเกมในโทรศัพท์ได้ 2. ใช้หารายได้จากการเล่นหนังตะลุง 3. เราใช้ในการหลบแสงแดดจากเงาของตึกหรือต้นไม้ได้ครับ สำหรับการแสดงของพวกเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ